ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีหอบุญของปู่เฮาเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะก็เป็นมื้อวันพระเนาะค่ะเป็นมื้อวันหยุดค่ะ ทางทีมงานก็ได้เตรียมสิ่งเตรียมของเนาะค่ะเพื่อจะจัดงานวันที่9ค่ะ เพราะว่าวันที่9นี่ก็คือ ค่ะ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเนาะค่ะ ก็ จัดกลองยาวให้ปู่ค่ะทางหอก็เลยได้จัดงานแล้วก็ได้ซื้อของเนาะค่ะเพื่อเฮ็ดสอยดาวค่ะ
เอาไหมนะ
ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะมื้อนี้ก็รถยิ้มค่ะ 4106เนาะค่ะที่ไปใส่ของมาเฮ็ดสอยดาวค่ะ ออกหลายรอบแล้วบ่ค่ะ 4106 ค่ะ ตัดเลนเอาเนาะค่ะพี่น้อง FC สายบุญเฮาค่ะ 4106 ค่ะเสียเอกกับค่ะยิ้มกำลังซอยกันขนลงรถเนาะค่ะ ค่ะ FC ค่ะ อยากมาร่วมงานเนาะค่ะค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ มาบ่ถือกระโทกกิ้งก้างค่ะ ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ คุ้มค่าค่ะ ค่ะ
อันนี้แยกไปใส่ได้แล้วตาม
ค่ะ
อันนี้ห้องเรียนค่ะ
โอ้คุณเฮียนสิเปิดร้านติ
รางวัลก็มีหลายเนาะมีตู้เย็นพัดลม
ค่ะ
แล้วก็
ตู้เย็นก็มีหมดครับ
หม้อหุงข้าวจ้าหม้อหุงข้าวแล้วก็เครื่องซักผ้าซักมือ กะละมัง
กำลังมาสิว่าเครื่องซักผ้าค่ะ
ซ้ำน้ำมาก่อน
ค่ะ
อันนี้ตู้เย็นนะคะ
ค่ะตู้เย็นก็มีเนาะค่ะรางวัลใหญ่ค่ะใหญ่กว่าหมู่เนาะค่ะ
เพียงแบบกดค่ะแบบกด
ค่ะ
อันนี้ไม่แม่นอันนี้เอาแม่คู่
ค่ะตู้เย็นเฮาแบบประหยัดไฟค่ะ แต่ว่าพัดลมบ่เป็นแบบประหยัดไฟ
อันนี้โอ้ของใหญ่ค่ะ
ไอ้รางวัลใหญ่อะ
ค่ะน้องการยาวเนาะค่ะ กับน้องยุกิค่ะ กับไอ้งึมเงอะค่ะ กำลัง
ส่งผมยังคืออยู่
ไอ้กับไอ้งึมเงอะค่ะกำลังขนสิ่งขน
แถมเตาแก๊สก่อน
อันนี้เบิ้งเขียงอยู่ค่ะเบิ้ง
ค่ะ
กำลังยิ้มยิ้ม
อย่าลืมแนวทางเนาะค่ะ4106ค่ะ
เขียงครับอันนี้เขียงนะครับ
แล้วก็ แล้วก็รถแม่ครู่เขาเนาะค่ะ19ค่ะมื้อคืนนี้ก็มารอบดึกๆเนาะค่ะสำหรับ19ค่ะ
ครบหมดแล้ว
เสร็จแล้วเนาะค่ะ
อยู่บนรถแดง
ไอ้ยันที่นี่ก็ได้นี่
ร่างนั้นแม่คะ
นี่เด้อค่ะมือนี้
ว่าได้
เออ
มือนี่
เบิดมือกัน
นี่
แนวทางเลยค่ะ
กับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้
จ้า
ครับจัดไปด่วนแม่ผู้วานนี่ล่ะว่าซั่นว่า
นี่ล่ะ
รับ19
ค่ะ19 16ตัวเดียวกันค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็อยู่มาแดงก็ยังเหลืออยู่เนาะค่ะสำหรับของรางวัลเฮาค่ะ
เอามาสองตัวนี้ก็แม่ได้ค่ะตัวนี้
ค่ะ
เขาเป็นของฟ้าห้ามนี่
สำหรับแนวทางวันนี้เนาะค่ะ 2071 4106 แล้วก็ค่ะ19ของครูค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง
มาใหม่คือ
155
155ครับ
หึ155มาได้ใส่
ไปทะเบียน
เสียเอก โอ้ทะเบียนไม่เสียเอกค่ะ
ไปตัวพรบมาทะเบียน7671
แต่ว่าเป็นทะเบียนไหมเขาเปลี่ยนทะเบียนไหม
ครับ
155
เป็น155ครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางอะไรอาหารรายวันมื้อนี้นะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ของ
ผมก็เลยแฝบมื้อนี้
คุณ นิพนธ์เนาะค่ะ ทะเบียนค่ะ ของคู่กอบเฮาค่ะ
ครับทะเบียนคู่กอบทะเบียนยัง
ออกค่ะเมื่อวานนี้ออกรอบค่ำ
6613
ค่ะ
6631
6631ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าตันปูให้อันพิเศษเอ17น่ะ
ค่ะ
คุณได้เลยเนี่ยค่ะมันคือ17
17เด็กก็เลขรถเสีย ถึงเรียนมาเพิ่งเลย
ค่ะเลขรถเสียเอกก็มาดีคือกันเนาะค่ะ24ค่ะ
ครับ24
ปูให้ตีบักเองว่า17นะคะ
ค่ะ
ครับครับจดไว้ให้เป็นแนวทางนะครับอาหารรายวันนะครับเพื่อมันได้ถือน้ำกัดเพราะได้ค่าขนม
ค่ะ
อาหารรายวันกลางวัน
อาหารรายวัน
ค่ะสำหรับแนวทางค่ะ ของที่เตรียมนี่คือวันที่29เนาะค่ะเสียเอก
บักตาลครับผม
<laughs>
ผมว่าพี่มองมึง
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นนา
ฝีมือน้องยิ้มงี้เฮาค่ะ ปอกค่ะ
ช่วงนี้เป็นนาบักตาล
ไอ ไอเงือบเงือบเป็นคนกิน
ไอ้
เออเงือบเปลี่ยนสิแล้วงำงะ
แง่
งำงะกับน้องยิ้มงี้ประมาณยิ้มงี้แล้วงแงอันนี้
เป็นนาบักตาล
ซื้อไม้นะคะเนาะซื้อไม้เจวันกับเจเอกผู้เป็นคนตั้งให้
ก็เหลือแต่ยิ้มเนาะค่ะจักสิได้อันสายาหยังเนาะค่ะ
ที่บ่เอากลัวสิตั้งให้อยู่
เป็นใช้ยาผักบาทเนี่ย
บ่แม่นมีแค่นี้นะคะแล้วมี
โอ้ย
อันนี้พัดลม
นาง
เป็นแล้วมาเที่ยวอะไรก็ยังบ่ทราบเนาะยังบ่ได้เขียนเพิ่ม
นางตัวตัว ระวังเลยนะ
อ๋อ จ้ะจ้ะ
ค่ะก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ ผู้ใดอยากมาร่วมงานวันที่9เนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่าง เออ ฟังอยู่
มีอีกแล้วเนาะ
ครับแม่ เดี๋ยวปูเป้าให้มัน
หอปู่ชีปะขาวอันนี้กับเป็นแนวทาง
ค่ะนี่ของหอปู่ชีปะขาวค่ะเลขที่ 998เนาะค่ะสำหรับหอปู่ตาเฮาก็997ค่ะ
หอปู่ชีปะขาว จ้า 9 หอปู่ชีปะขาว998ของปู่ตากับ997กับเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
เป็นนักเป็นนักเรียนอยู่แล้ว ครับเป็นหลายคนเลย
570
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะก็เป็นมื้อวันหยุดเนาะค่ะ ของทางทีมงานของแม่ครูหอมหวนเฮาค่ะ เพราะว่าทางหอเฮาจะหยุดทุกวันพระเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ มันจวนจ้อแล้วเนาะค่ะ จวนจ้อที่จะจัดงานวันที่29ค่ะ เพราะว่าวันที่29ค่ะ ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานค่ะ ก็ได้จ้างกลองยาวเนาะค่ะ มาถวายปู่ค่ะ ทางหอเฮาทางแม่ครูก็ได้จัดค่ะสอยดาวพร้อมเนาะค่ะ ท่านใดอยากมาร่วมงานนะคะ มีแต่รางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะสำหรับ สอยดาวค่ะ มีแต่รางวัลใหญ่ๆค่ะ ค่ะสายบุญเฮาอยากมาร่วมงานก็จั่งมาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางค่ะ แนวทางวันที่2พฤษภาค่ะ แนวทางวันที่2พฤษภานี้เนาะค่ะ ปู่ก็ ว่าปู่จะมัดจำ นางแหล่ค่ะ ส่วนนางแหล่นี่ทำงานอยู่กองสลากเนาะค่ะ นางแหล่ทำงานอยู่กองสลาก ก็บอกว่าอยากได้ไข่มดแดงกับตำปลาแดกค่ะ หรือตำปลาร้าเนาะค่ะ ปู่ก็จะได้ค่ะ แต่ว่าปู่มัดจำนางแหล่ไว้ก่อนแล้ว90ค่ะ สำหรับแนวทางของวันที่2นะคะ ปู่ได้มัดจำนางแหล่ไว้ ก็คือ90ให้ใช้จนฮอดสิ้นเดือนเนาะค่ะสำหรับ90ค่ะ แล้วก็ส่วนวันที่2นี่ปู่บอกว่าอย่าให้พอลืมเด้อสำหรับไข่มดแดงกับตำปลาแดกวันที่2พฤษภาค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะฉายาไข่มดแดงก็คือ70เนาะค่ะ สำหรับปลาแดกค่ะปลาแดกผู้ใดสิตีเป็นอิหยังก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าทางทีมงานตีให้ก็คือ08ค่ะ ตีเป็น8เนาะค่ะ ก็เลยเป็น708ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่ตามเนาะค่ะ ตามนางกันยาวค่ะนางกันยาวค่ะชุดก่อนเนาะค่ะปู่ให้ไปเช่าร้าน17ค่ะ ให้ไปเช่าร้าน17ค่ะ แต่ว่าค่ะงวดนี้ปู่ให้ล้าน79ค่ะ แต่ว่าปู่ว่าให้ระวัง6เนาะค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับนางกันยาวเนาะค่ะปู่ให้ไปเช่าชุดค่ะ แต่ว่า ซื้อร้านบ่เป็นร้านเก่าเนาะค่ะบ่ได้เป็นร้าน17แต่เป็นร้าน79ค่ะ แต่ว่าปู่ว่า79ให้ระวัง6ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาของปู่เราเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับพระจอยเนาะค่ะ พระจอยค่ะ พระจอยนี่เพิ่น จะสึกเพิ่นว่างวดก่อนปู่ว่าจะสึกให้สึกวันที่17ค่ะ ให้สึก17มื้อเนาะค่ะ แต่วันนี้ ค่ะ จะสึกมื้อใดก็ได้ แต่ว่าให้มันก้าวหน้ากว่านี้เนาะค่ะ ปู่ว่า ให้มันก้าวหน้ากว่านี้ก่อนค่ะ ก้าวหน้าให้เอา2ใส่ค่ะ ก็อย่าลืมค่ะ29ค่ะ29ก็เป็นมื้อที่ปู่จัดงานอยู่หอปู่เนาะค่ะ อาจจะเป็นมื้อสำคัญค่ะ ปู่จั่งให้จัดวันที่29เนาะค่ะ ก็คือค่ะ29ค่ะ ค่ะเห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเราก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะสำเร็จรับเลข29 79 76ค่ะ ค่ะสำหรับที่แม่ครูเราหยิบไว้ก็จะมีอยู่17 70ค่ะ90 79ค่ะ แล้วก็76นี่แหละค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะผู้ใดอยากหยิบอยากจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ ค่ะหยิบจับเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ แนวทางมื้อนี้ก็จะมีอยู่ทะเบียนรถของยิ้มแล้วก็ทะเบียนรถปู่ค่ะ แล้วก็ม้าแดงปู่เราเนาะค่ะ ค่ะนี่เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทาง ค่ะสำหรับแต่ต่องวดค่ะ แต่วันที่17เนาะค่ะ ที่ปู่ว่าจะมัดจำนางแหล่ไว้ค่ะนางแหล่นี่ทำงานอยู่กองสลากเนาะค่ะ ปู่จะมัดจำไว้ก่อนก็คือ90ค่ะ ให้ใช้จนฮอดสิ้นเดือนปู่ว่า ค่ะ